สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับผมกับสวัสดีตอนเช้าๆคือเก่าพี่น้องครับอยู่บ้านนอกเข้าบรรยากาศกะ เย็นสบายเนาะพี่น้องครับตอนเช้าๆครับตอนสายกะร้อนอยู่ครับผมกับ กะเป็นกำลังใจให้ครับผมสำหรับผู้ที่กลับไปทำงานที่กรุงเทพนะพี่น้องครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันทำงานวันที่2ครับ วันที่5มกราคม 2565ครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องสุขุสุขคนครับ ไปสู่การสู่งานเด้อครับผมจังใดก็ได้ให้ได้เงินให้ได้ทองครับให้ราบรื่นในหน้าที่การงานพี่น้องครับ เอาครับบ่าวเฒ่าจะพาไปตามครับคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับ แนวทางหลักร้อยครับ แนวทางเลขเด่นบนนะครับงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ครับไปฟังไปเบิ่งน้ำกันครับว่าคุณปุ้ยจะให้หลักร้อยจะเด่นตัวใดพี่น้อง แนวทางมีเขามีหลุดเด้อครับผมครับบ่าวเฒ่านำเสนอหรือคุณปุ้ยให้แนวทางมาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับมีเขามีหลุดถ้าชอบจังตามครับ เอาพี่น้องครับบ่เว้าหลายครับ ไปฟังน้ำกัน คุณปุ้ยจะให้หลักร้อยและเด่นตัวใดครับพี่น้อง สวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีครับ
ครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับผมสวัสดีปีใหม่อีกรอบครับคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับ เป็นไงครับบรรยากาศตอนเช้าอยู่ทั้ง โคราชเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผมก็เย็นครับผม
เย็นครับ อากาศเย็นสบายดีเนาะครับคุณปุ้ย
แม่นครับผม
ครับ หลักร้อยเป็นยังไงเนาะคุณปุ้ยหลักร้อยหลักร้อยเฮ้านี่กะ ที่ผ่านมาหลังๆมานี่ก็หลุดหลายงวดอยู่เนาะคุณปุ้ย
แม่นแม่นครับผมหลุดหลายงวดมาครับที่แรกว่าผมว่าจะบ่ให้จังได๋ครับหลักร้อย
ครับผม ครับอ๋อ
ครับ
ครับ
เห็นว่ามันหลุดไปหลายนะครับ
ครับกับว่าเป็นหยังคุณปุ้ยครับติดไว้เพื่อผู้ใดเพิ่นอยากเอาไปเปรียบเทียบเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าเลขเด่นเลขจับคู่นี่ก็ถือว่า
ครับผมครับ
งวดก่อนกับเขามาอยู่ครับ5335ก็ตรงๆครับก็เพิ่งหลุดงวดวันที่30นี่เนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม ครับผมครับ
ครับ กับว่าเป็นหยังครับเพื่องวดนี้เอาขึ้นทบต้นทบดอกเนาะคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับเลี้ยงไก่บ่ครับคุณปุ้ยเสียงไก่หรือเลี้ยงไก่ตีบ่ครับผม
เลี้ยงไก่ตีครับช่วงปีใหม่ผมก็ไปตีไก่ตัวครับ
โอ้ ครับ อื
ครับ
มครับ เลี้ยงหลายบ่คุณปุ้ยครับเลี้ยงเป็นขยายพันธุ์เลยบ่ครับผม
เป็นขยายพันธุ์ครับทั้งเลี้ยงตีเลี้ยงขายครับผม
โอ้ครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพได้เลยเนาะคุณปุ้ยเนาะ
แม่นครับผมครับ
ครับ งวดนี้ครับคุณปุ้ย เป็นจังไหนแนวทาง
ไอ้
ครับ
งวดนี้ก็คัดกรองยังดีนะครับผมงวดนี้ครับ
อ่า ครับก็ถือว่าคัดกรองเพื่อ
ครับ
FC นาะครับเนาะฉายาเพิ่นกะ
แม่น
อ่า พูดน้อยต่อยหนักด้วยครับผมครับของคุณปุ้ยบัวใหญ่ <laughs> ครับ อืม
ครับ
ครับ ครับเอาคุณปุ๋ยครับแนวทางงวดนี้ครับผมตัวใดเด่นตัวใดน่าจะมาครับคุณปุ๋ย
ครับผม นะครับ เลขเด่นงวดนี้8 รอง 1ครับผม
ครับเลขเด่นบนให้เด่นแปดล่องหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ครับผม หลักร้อย1 รอง 4ครับผม
หลักร้อยงวดนี้กะให้หนึ่งล่องซีเด่นตัวใดครับหลักร้อยคุณปุ๋ย
ครับ เด่น1ครับผม
หลักร้อยให้เด่นหนึ่งเด่นหนึ่งล่องซีครับคุณปุ๋ย
ครับผม
ครับ เอา จับคู่ครับคุณปุ๋ย
จับคู่มี38ครับผม
ครับจับคู่38ครับ
71ครับ
38 71ครับผม
08ครับผม
08ครับคุณปุ๋ย
01ครับ
01ครับ
28ครับผม
28ครับ
78ครับผม
78ครับ
ครับผม
ครับ เด่นคู่ใดครับคุณปุ๋ย
เด่น38กับ71ครับผม
เด่น38กับ71ครับผม
ครับ
ครับอันนี้คัดมาจากชุดเต็มมันบอกคุณปุ๋ยตามสูตรคุณปุ๋ย
แม่นครับผมชัด ครับผมคัดมาจากชุดเต็มนะครับ
ครับ คำนวณใส่กันนี่จากสูตรคุณปุ๋ยเวลาคุณปุ๋ยจับสูตรคำนวณมาคำนวณแต่ละงวดครับ
ถ้าว่าถึงนี่ ผมใช้สูตรเดียวครับผม
ครับ
หลัก10 6หลักหน่วย6ครับผม
ลัก
ปกติจะใช้แค่สูตรเดียวมาเลยครับ
ครับ
ครับ
เป็นสูตรเดียว
เราก็ยังเอาสูตรสำรองมาตัดเป็นตัดหลักหน่วยหลักสิบสิครับ
ครับผม
มาตัดกันอีกทีหนึ่งครับ
อืมครับ
แต่ส่วนมากผมจะใช้แต้มตัดเอาครับผม
ครับอืมอืม
ครับผม
ครับ
แต้มส่วนตัดเอาเลยครับ
อืม
ให้มันเหลือน้อยชุด
ครับ สามตัวนี่กระจับหลักร้อยใส่น้ำคุณปุ๋ยเนาะหลักร้อยนี่ให้เด่นหนึ่ง ครับ
ครับผมครับ
จับใส่คู่เด่นกับ138 138 171 ครับ
ครับผม ครับผม
ตัวร่องกับ108 101 128แล้วก็178เนาะครับเนาะ
ครับผมครับ ครับผมครับครับ
แล้วถ้าผู้มักถ้าผู้มักหลักร้อยตัวร่องซีกับจับซีใส่เอาเนาะคุณปุ๋ย
ครับผมครับ
ครับ ให้เด่นแค่สองคู่บ่ครับคุณปุ๋ยงวดนี้สองคู่คือเก่า
แม่นครับผมครับเรียนสองคู่ครับ
ครับ อ่า กับ38กับ71เนาะคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผมครับ
ครับเด่นบนนี่ก็ให้เด่นแปด เด่นแปด
ครับผม
ล่องหนึ่ง อืม แปดมาเด่นบอกคุณปุ๋ยครับงวดนี้
8นี่ มันติดเด่นครับผม8งวดนี้เด่นครับ
ครับ ครับ หลักร้อยเฮานี่ก็ถือว่า ก็หลุดมาหลายงวด3-4งวดบ่คุณปุ้ย สี่งวดครับผม
แม่นครับผมครับ
เอาก็ลองเบิ่งเน้องงวดนี้คุณปุ้ยครับผม
งวดไปแล้วครับ ครับผม
ครับ
เพื่องวดนี้มาครับผม
ก็ให้เป็นแนวทางเนาะคุณปุ้ยเนาะ ครับ
แม่นครับผมครับเป็นแนวทางครับผม
เพื่อผู้เพิ่นที่ตามแนวทางคุณปุ้ยครับ และโค้งสุดท้ายคุณปุ้ยจะมีเปลี่ยนแปลงบ่ครับ
อาจจะ ครับผมครับ
จะมีเปลี่ยนแปลงบ่
โค้งสุดท้ายนี่ ถ้าตามสูตรไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับผมนอกจากว่าจะเอาแต้มมาตัดให้มันเหลืออยู่
อ่า
หน่อยๆชุดหนึงเสียครับผม
ครับ ก็คือถ้าโค้งสุดท้ายนี่ก็จะครับก็จะคัดให้แค่น้อยชุดแค่นั้นแม่นบ่ครับคุณปุ้ย
แม่นครับผมครับ
อื มครับผม ครับ อืม เอากะ
แต่อยู่ต
ครับคุณปุ้ย
อนนี้แต้มมันก็มีแต้มแปดกับแต้มหนึ่งครับผมที่มันชนกันอยู่สองตัวครับ
ครับ คุณปุ้ยครับ
ครับผมครับ
เอาย้ำให้อีกรอบนะครับผม
ครับผมครับเลขเด่น8รอง1ครับผม
ครับ เด่นแปดร่องหนึ่งครับผม
ครับผมหลักร้อยครับผมเด่น8รอง1หลักร้อยเด่น1รอง4ครับผม
ครับหลักร้อยให้เด่นหนึ่งร่องสี่ครับ
ครับผมจับคู่38ครับผม
38ครับ
71ครับผม
71ครับ
08ครับ
08ครับ
ครับผม01ครับผม
01ครับ
28ครับ
28ครับ
78ครับผม
78ครับ
ครับ
ครับ กับลักลอยกับจับลักลอยกับจับใส่เอาเนาะคุณปุ๋ยเนาะครับตัวเด่นตัวเด่น
ตัว แม่ครับผมจับ
เด่นให้คู่ใดครับคุณปุ๋ย
ตัวเด่น38ครับผมแล้วก็71ครับผม
38กับ71เด้อพี่น้องครับ
ครับ
เพื่องวดนี้เนาะพี่น้องครับเอาทุนขึ้นกับกำไรเด้อครับผม
ครับผม
ครับ
ครับผมครับ
อ่า ก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะครับคุณปุ๋ย
แต่วันนี้นี่ วันนี้มักกัน71ครับผมวันนี้ครับ 71ครับ
ผมก็มัก71นี่คุณปุ๋ยครับ
ครับผม
71นี่ผมก็มักอยู่ครับผมครับ71ถือว่าตัวมักครับเพราะว่า
ครับผม
งวดนี้ ออกวันที่17เนาะครับคุณปุ๋ย
แม่นครับผมครับ
ครับ
บ่แน่ครับผม
บ่แน่
อาจจะสามตัวครับ
ครับ ครับผม สามตัวกะจับหลักร้อยใส่เอาเด้อครับผม หลักร้อยของคุณปุ้ยกะให้เด่น 1 กับ 4 ครับ เด่น 1 รอง 4 ครับ ถ้าชอบหลักร้อยตัวเด่นกะจับ 1 ใส่ครับ 138 171 ถ้าชอบตัวรองหลักร้อย 4 กะ 438 471 พี่น้อง กะมีหกคู่เท่านั้นครับ กะจับหลักร้อยใส่ได้เลยเนาะคุณปุ้ย ครับ
ครับผมครับ
กะฝากไว้พิจารณาแล้วเนาะคุณปุ้ยเนาะครับผม ครับ
ครับผมครับ
เพื่อตัวเลขถูกใจโดนใจจั่งตามเนาะคุณปุ้ย
ครับผมครับ
เพราะว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องครับ บ่าวเฒ่าก็อยากให้ทุกท่านแหละครับผมถูกรางวัล บ่าวเฒ่าก็อยากถูกคือกันพี่น้องครับ แต่ว่าก็เป็นแค่แนวทางเนาะคุณปุ้ยครับผม
ครับผมครับ
ครับ ถ้าชอบก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่ง ซื้อลอตเตอรี่เด้อพี่น้องครับผม ครับ เพื่อถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว หมุนเลขท้าย 3 ตัวนะพี่น้อง หรือถูกรางวัลเลขท้าย เพื่อถูกรางวัลใหญ่ๆ ครับ พี่น้องครับ เอางวดนี้พี่น้องครับ ก็อยากให้พี่น้องทุกคนบ่าวเฒ่าคือกันล่ะครับผม ครับ อยากถูกเนาะพี่น้องครับ ครับ
ครับผมครับ
ครับ บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนส่ำนี้แหละครับผม
ครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับผม
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับ เอาครับ ไปเบิ่งแนวทางของคุณปุ้ยนำกันครับ ครับ แนวทางของคุณปุ้ยเป็นไงครับผม งวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ครับ หลักร้อยคุณปุ้ยให้เด่น 1 รอง 4 ครับ เด่นบนคุณปุ้ยเด่น 8 รอง 1 ครับผม จับคู่เด่นให้ 38 71 เป็นคู่เด่นครับ 08 01 28 78 เป็นคู่รองเด้อพี่น้องครับ จะกลับไว้นำก็ได้เด้อครับผม สามตัวจับหลักร้อยใส่ครับ ตัวเด่นเอาจับหลักร้อย 1 ใส่ครับ 138 171 ครับ เป็นคู่เด่น เป็นตัวเด่นครับ 108 101 128 178 เป็นตัวรองเด้อพี่น้องครับ เพื่อท่านใดชอบหลักร้อย 4 ครับ ก็จับ 4 ใส่เด้อพี่น้องครับ ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะครับผม ครับ บ่าวเฒ่านำโชคครับ ขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเงินเด้อพี่น้องครับ ต้อนรับต้นปีใหม่งวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ครับ คลิปนี้ครับ บ่าวเฒ่ากะ สวัสดีครับ